Too late to say sorry now. I'm sorry.
อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซื้อฮีโร่ตัวใหม่ของ อาร์ โอ วี นะครับ อ่า วันนี้เราเติมวัตถุก่อนเลยนะครับ เติมวัตถุ อ่า เราไปเติมวัตถุมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปตรงหน้าเติมวัตถุนะครับ อ่า เราก็มาถึงตอนที่เติมวัตถุแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบวัตถุแป๊บนึง มาแล้วครับ ผมเติมกาลิน่าเชลมานะครับ เพราะมันได้ ได้โบนัสนะครับ เติมวัตถุจะไม่ได้โบนัสนะครับ แต่ผมเปิดให้ดูครับ ให้ดูเลยครับ ยังไงผมเติมไปแล้ว พวกคุณเอาไปใช้ไม่ได้ อืม ใบต่อไปนะครับ รอผมเติมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ ที่ผมบอกนะครับ แบททูใช่ไหมครับ ห้าสิบก็ได้ ห้าสิบสี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ห้าสิบครับ ได้ห้าสิบสี่บวกเพิ่มอีกหกนะครับ อ่า เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอตัด ตัดคลิปไปตรงที่ซื้อตัวละคร อาร์ โอ วี เลยนะครับ อ่า เราก็อยู่ในเกม อาร์ โอ วี แล้วนะครับ เราก็ไปซื้อฮีโร่กันเลยนะครับ นี่ครับ มี มีคูปองอยู่นี่นะครับ ผมจะทำการซื้อแล้วนะครับ ซื้อแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็ซื้อฮีโร่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไง ใครอยากมาเล่นกับผมก็แอดชื่อมาได้เลยนะครับ ตัวชื่อนี้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์เยอะๆ